ชีวิตที่มีพลัง มองไปทางไหนก็สดใสทั้งนั้น ชีวิตที่หดหู่สิ้นหวัง หมดสิ้นแล้วซึ่งกำลังใจที่จะไปต่อ ตราบใดที่ยังต้องมีชีวิตอยู่ อย่าปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามยถากรรม รู้สึกดีบ้าง ร้ายบ้าง นั่นคือชีวิตจริงที่ต้องเผชิญ หมดหวังได้ สิ้นหวังได้ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องดึงจิต ดึงใจให้กลับมา มีความหวังใหม่ให้ได้ในทุกครั้ง จะด้วยวิธีไหน จะด้วยรูปแบบใด ที่ทำให้ใจมีกำลังขึ้นได้ใหม่ หามันให้เจอ ค้นพบมันให้ได้ จะด้วยตนเอง หรือจากสิ่งต่างๆรอบตัว อาจต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ตรงต่อความรู้สึก แต่มันอาจช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาได้ ฝืนยิ้มเพื่อไล่ความรู้สึกแย่ ฝืนหัวเราะเพื่อไล่ความหดหู่ใจ ฝืนขยับร่างกายเพื่อไล่ความไม่สบายใจ ทำในสิ่งที่สวนทางกับความรู้สึก เพื่อดึงความรู้สึกดีเข้ามาแทนที่ อาจเป็นอีกวิธีที่จะช่วยเยียวยาความรู้สึกได้ และทำให้ใจมีพลังได้มากขึ้น รีบๆดึงความรู้สึกให้กลับมาอยู่ในจุดที่รู้สึกดีให้ได้ มันอาจจะทำได้ยาก แต่ก็ทำได้ถ้าตั้งใจจริง แม้วันนี้จะรู้สึกแย่ ก็แค่วันนี้เท่านั้นนะ แล้ววันนี้จะผ่านไป ให้วันต่อไปเข้ามาแทนที่ ชีวิตต้องดีกว่าวันวาน และต้องดีขึ้นในทุกๆวัน